ฮัลโหล
กราบนมัสการค่ะหลวงตา กราบนมัสการค่ะ
ว่าไง จ้าจ้าจ้า
อันว่าวันที่สิบบ่ค่ะสิไปเอาเลขภูขาวค่ะ
จ้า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 
ให้ไปนำได้บ่ค่ะ
ผู้ใดนี่
เจ้แดง <laughs> เจ้แดงค่ะ
มักว่าได้เป็น ก็บ่แพงได้ล่ะก็ว่าฉันจะหาเรื่องจะไป
ค่ะ อ๋อ สันจังหันแล้วจะไปติค่ะ เห็นปู่
มันไปสวยมันจะมันจะไปสวยแน่อยู่ แม่ไม่เลยปัญหากันสิ
จ้าแม่ใหญ่มันบากละ J แดงละปู่
จ้าจ้าจ้าอันนั้นก็ว่า ก็มัน ในในคิดก็ว่าจะไปก็น้องมดนั่นน่ะก็ว่า
ค่ะ ค่ะ เจ้แดง
แต่ว่าไป ไปเพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิปแม่โยมแม่
ค่ะบ่ทายก็บ่เป็นหยังดอกอยากไปเห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเฮาก็ตัว
นั่นล่ะเพิ่นเพิ่นทุกทุกบ่ก็ยังนั้นเขาเกแดงเด้เขาเกแดงมาเฮ็ดบ้านเฮาอยู่เพิ่นก็ใครแน่จังน้อยขึ้นมาเนาะ
บ่ อ๋อค่ะค่ะเพื่อ อัน แบบเฮาก็มานั่งเว้าเอา มาบอก
เพิ่นเว้าก็ก็สิเอาลำโพงไปออกให้ได้ยินอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มีไฟฟ้าเพิ่นมี โซลาร์เซลล์
โอ
เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่น
้แม่นว่า แต่แต่ว่าเพิ่นสิได้เงินหลายเดะเนาะปู่
เที่ยวว่าก่อนนั่น หมดหลวงพ่อไปถวายสามแสนห้าเก้าเก้าบาท
โอ้ สาธุนำ
เที่ยวนี้ก็จะได้ดอกเพิ่นได้สี่แสนอยู่ดอกแล้วเบิ่ง สี่แสนกว่าอยู่สิฟ้าห้าแสนกว่ามันต่างหลาฮอดฮอดมือมัน
สา สาธุนำ สาธุนำเที่ยบุญสร้างมีได้ถูกนำเพิ่น เอฟ ซี ถูกนำ เอฟ ซี ก็สิได้อั่น
จ้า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 
ก็ก็สิได้อั่นทำบุญนำเนาะปู่เนาะ
จ้าจ้าบ่ได้แพงเนี่ยเพิ่นก็บอกว่าได้มาแล้วก็จะแพงไว้ไปบอกโอ้ท่านนั่นนี่มา
อืม เพราะว่าเจตนาเฮ็ดสร้าง
เพิ่นก็ เพิ่นบ่บอกเป็นปัญหาแม่ยายก็
บ่ อืมแต่ว่า
เพิ่นเพิ่นบอกเป็นตัวรุ่นนี้
แต่แต่ว่าเลขเพิ่นออกมาหลายล่ะปู่เลขเพิ่นน่ะ เลขไม่มีที่มาปู่นาบุญน่ะ
อันนี้มันก็เกิดมันก็หลายแล้วเนาะก็ไอ้พวกนี้ที่ของมันหลวงพี่เพิ่นกัน สองพัน คนพุ่นเนาะเออ สองหมื่น คนพุ่นเนาะ
เพิ่น มันจังว่าเพิ่นได้ปลอมมาหรือว่าบ่ทันได้เพิ่นลงเห็นเห็นลงในกลุ่มใน LINE หลายแล้วเดะค่ะปู่
เพิ่นเพิ่นได้อันเลขของเพิ่นในเลขของเพิ่น
อ๋อบ่แม่นเลขของ
บ่ บ่อันเลขเป็นในส่วนบ้านได้มา
บ่
ก็คือกันกับอันโยมแม่ที่เอา ลูกหลานมาบวชมาว่าหลวงพ่อก็เบิ่งคลิปอยู่เลยกดให้อยู่
อ๋อค่ะค่ะ
เรื่องเล่าแม่เห็นเด็กเรื่องเล่าแม่
ค่ะสาธุค่ะโอ้แต่เหลือโตนชีวิตเพิ่น
นั่นนั่นล่ะก็เป็นลักษณะนี่กัน เป็นลูกไผ่หลวงพ่อตะกี้บัดนี้บัดนี้หลานชายมาบัดยาเลยป่วย เลยไปพาไปร่อนเล่ไม่ไปมันเลยไปฟ้าคนจังไดผู้นี้
อ๋อนี่บ่ปู่
เพิ่นนั่นตะกี้ก็บวชเป็นนี่เพิ่นบวชให้เพิ่นก็ได้บ้าน
อื
นาคผมมีญาติเพิ่นก็เพิ่นบวชให้เพิ่นก็แพ้เงินไม่ออกผู้นั้นผู้นี้คือยังเฮานี่ล่ะ
ก็สิได้
แพ้หมดแน่แพ้โยมแม่แดงแม่สิแม่ได้เงินสามแสนเพิ่นไปบวชน่ะ
ค่ะ อ๋อของปู่นี่บ่
เออก็มีหลานชายอยู่หั่นสอง
อืม บ่
ให้หนึ่งอันเอิดยังว่าซื้อโทรศัพท์ให้สองผู้ละเกียง ว่าจะไปถวายมือวันที่สิบ มาไปให้
ค่ะ J Dang ไปพุ่นล่ะใกล้มื้อบวชจั่งสิบอกบุญ เอฟ ซี เที่ยเพิ่นมีนั่น
นั่นล่ะก็เลยยินว่าแต่ว่าเพิ่นว่าสิบวชเข้าพรรษาจังว่าเลยยินมาว่านี่เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งคลิปอยู่ว่า
ค่ะแม่น อยู่อยู่ประเทศลาวเนาะปู่ก็สิทุกข์รู้ตั่วประเทศลาวนั่นน่ะ
นั่นล่ะ เล่าวก็เป็นของเฮานี่ล่ะกันพี่น้องหลวงพ่อเห็นเมียงเล่าวตายว่ากันตายโควิดเองบ่ได้ไปทำบุญหาได้ฝากเงินไป
อัน ก็จั่งว่า แม่น บ้านเขาเจ้าก็ทุกข์ยากลูกหลายคนแหมปู่ก็เลยขอมาบวช
หมื่น นั่นแล้วก็เขาเจ้าก็คือเฮาเนาะ
ค่ะ
กันว่าอยู่วัดว่าจังกับวัดละเก้าสามสิบองค์วัดผู้นี้บ่แม่นน้อยองค์เด้วัดแต่ของเขาเจ้าอะ
ค่ะแม่น
เขาเจ้าอันนั้น ไปใช้ไปบิณฑบาตนั่นที่ก็เลย มื้อละห้าหมื่นหกหมื่นกีบพุ่นว่ามันบ่มีเงินเงินบ่มีค่า
อัน เณรก็หลายหลายอยู่บ้านเขาเจ้าน่ะเนาะบวชเณรหลาย
โอ้ยเนี่ยก็ ไอ้ไอ้จัวก็มีสามสิบสี่สิบจัวพุ่นน่ะอยู่หั่น
แม่นเพราะว่าบ้านเขาเจ้ายากจนก็ให้ลูกมาบวชเนาะปู่
หลวงพ่อเพิ่น จ้า
อืมอันนี้เพิ่นก็ลูกหลายคนก็เลยอยากถวายเป็นลูกปู่พามาบวชอยู่พี้
จ้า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 
ค่ะ ก็เลยสิว่าสิบวชปู่ว่าเป็นเจ้าภาพให้เพิ่นแหน่เด้อแม่แดงว่าซั้น ก็เลยว่า
มันแล้วกัน
ผู้ข้าสิเป็นเจ้าภาพให้ดอก
หลวงพ่อเขาบุญเขาบุญเบิกบ้านแม่มันฉันจังหันมันเลยจะเป็นสวยแม่จักเจ้ากับฉันจังหันไปแล้วสองโมงก็ได้เลยออกรถแม่
อ๋อสวยก็จั่งไปก็ได้ดอกปู่เดี๋ยวสิไปนำกันล่ะกับมดน่ะสิไปนำกันล่ะกับมด Channel น่ะไปนำหลานล่ะ
เมื่อนั้นมันนั่น กัน จ้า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 ว่าได้แท้งว่าได้ว่าผู้นั้นผู้นั้นจังมีจ้าแม่มันเหตุไปเห็นนำกัน
บ่ย้านว่าลางว่าแพงแล้วมันดังเลขสิบ่ออกซั้นดอกหวา
เพิ่นบ่ได้ว่าจันเด้เพิ่นว่าเพิ่นบอกถูกแล้วเก้างวดเลยไม่ใช่
บ่ค่ะ
เขายังค่อยได้พ่อสามงวดนึงเด้
J Dang เอามาลงคลิปปู่เบิ่งบ่หลวงตาเบิ่งบ่
เบิ่งอยู่
<laughs> ไปสัมภาษณ์ปู่อยู่ในวัดปู่สามแปดนั่นสัมภาษณ์อันนั้นอันพ่อออกเพิ่นบอก ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
บัดนี้บัดนี้ผู้ข้าก็เข้าไปในวัดพู้นเดะไปหาปู่ปู่ไปอุดรมื้อนั้นแต่
จ้า
<laughs> ไปอุดร
ไปซื้อนั่นไปซื้อของไปซื้อถ้วยซื้อชามผู้น้องสาวเลยว่ามันมีถ้วยชามหน่อยๆนึงได้หลวงตาว่าซั่น
อ๋อ อ๋อโอ้
กันเฮาไปสามสิบสี่สิบคนนึงมึงบัดนี้เอ้าไปซื้อไปกูกูไผ่สองหมื่นห้าว่าซั่น
อ๋อซื้อไปพุ่นแล้วบ่ปู่
เออซื้อไปถวายเพิ่นนั่นน่ะ
อ๋อหลายแล้วพอแล้วบ่
ก็บ่พอแหละผู้นั้นออกมาผู้ละสองร้อยผู้ละสามร้อยผู้ละพันผู้ละอย่างนั้นหลวงพ่อวานก็เลยวาน
อ๋อ
เอาไปใส่เงินบ่เป็นซุมนี้มาแทนได้ว่าไปซื้อวิทยาพัฒน์
จ้ะ พอพอ
หมดหมื่นกว่าบาทหมดหมื่นกว่าบาท
อืม
ชื่อหมอชื่อถาดชื่อถ้วยน้ำแข็งชื่อกระติกน้ำแข็งชื่อนั่นล่ะ
เอาผู้ เป็นสาดเป็นหมอนพอบ่ล่ะปู่พอนั่งบ่
มันบ่นั่นมันเฮากับบ้านหูจักเพิ่นปานนั้นบ้านลึกปานนั้น
อ๋อ เพิ่นเพิ่นมีกันจักรูปค่ะปู่มีกันจักรูปจักองค์
ยังพอจะไป มีสองลูกกับเน่นหนึ่งมีสามเลยละกับเน่นเน่นกันละหลวงพ่อสิบเจ็ดปีนี่น่ะ
อ๋อ
นี่ก็เน่นใหญ่เลยละสิบเจ็ดปีแล้ว
ค่ะ บ่ค่ะ เพิ่นฉันจังหันบ้านติมื้อวันที่สิบปู่
เพิ่นจันนั่นจังจังหันเทีเดียวคือกันละ
บ่บ่อยู่มื้อมื้อสิไปน่ะปู่เฮ็ดบุญบ้านบ่
เออเพื่อมันบุญเบิกบ้านจัดการในบ้านจังว่า
มันก็เลยสวยแม่นบ่ปู่
เออมันก็เลยสวยว่าเป็นหยังดอก
จ้าบ่เป็นหยังดอกไปคราวเดียวเท่านั้นล่ะใกล้ๆหนึ่ง
จ้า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 
บ่ไกลดอกเดี๋ยวเจ๊แดงก็สิไปนำกันกับมดล่ะค่ะ
จ้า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 
ปู่ขาสาธุค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพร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 
สาธุค่ะสาธุ
โชคดีตัวจะไม่พูดจะไปนะ
<laughs> บุญมีบุญนำกันเนาะปู่
จ้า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 
<laughs> สาธุค่ะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะเป็นเจ้าอาวาสที่วัดอั่นปู่นาบุญอยู่ อั่นล่ะ ก็บ่ทันรู้จักเพิ่นดอกแต่เพิ่นมีมีความเมตตาสูงอยู่ค่ะเนาะมีความเมตตาสูงให้เราไปหมดมัดก็บอกว่าสิไปนำเพิ่น ก็เลยเพิ่นก็ว่าไปก็บ่เป็นหยังเจ๊แดงก็เลยโทรหาโดยตรงโลด โทรหาเพิ่นโดยตรงโลดเนาะ หมดมัดก็เอาเบอร์โทรให้ปู่อันหลวงตาเพิ่นบ่ว่าเดะล่ะเพิ่นใจดีอยู่เพิ่นให้ไปนำอยู่ว่าซั้นเดะ แต่ว่าต้องทำตามกฎกติกาของอั่น นาบุญ Channel เพิ่นกำหนดล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เออคือว่าไปเอาได้แต่ว่าอย่าฟ้าวลง ให้ลง วันที่สิบเอ็ดพร้อมกันสองโมงเช้าเพิ่นกำหนดให้จั่งซั้นล่ะต้องทำตามกติกาของเพิ่นผู้ผู้เพิ่นไปเอาก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นไปเอาก่อนเราก็ ทำตามเพิ่น เลยแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมฟัง เนาะค่ะวันที่สิบเจ๊แดงก็จะได้เดินทางไปกับมด แล้วก็มดมัดเนาะค่ะเนาะ เดินทางไปนำกันหรือลูกหลานสิอยาก เขียน ห้อยตามก็จักจั่งใดเนาะค่ะเนาะต้องเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าไผสิไปนำแหน่ ไปนำเพิ่นก็บ่แพงดอกแฮ่งอยากเฮ็ดอยากสร้างมันดังแล้ว ก็ มันมันบ่บ่นั่นดอกค่ะท่านผู้ชม แต่วัดจุมศรีเพิ่นก็ดังได้เงินจักวัดจักวัดจักล้านสร้างวัดเพิ่นจนแล้วเนาะวัดจุมศรีก็เพราะว่ายูทูบเบอร์นี่ล่ะเข้าไป วัดจุมศรีสมัยก่อนนะ เพิ่นก็บ่แพงบ่ได้หวงเข้าไปกันทั่วประเทศทางไกลทางไกลก็มาเบิดจั่งซี้นะมาช่วยกันเฮ็ดกันสร้างโอ้ได้เงินเป็นสิบยี่สิบล้านค่ะเนาะจาก เอฟ ซี ของเราเจ๊แดงเอาเข้าไปถวายกับเดือนสกาวมื้อนั้นสี่แสนมีแต่เงิน เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแม้แต่ละสองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นเอาไปเรื่อยๆเนาะหลายๆช่องน่ะหลายๆช่องก็ไปถวายนำกัน โอ้ได้เงินหลายเสร็จจากนั้นเพิ่นก็ไปสร้างกุฏิแห่กุฏิแห่ก็บ่แม่นได้เงินน้อยเดะค่ะเนาะแต่ตอนนี้ก็บ่ได้เข้าไปรบกวนเพิ่นเนาะ คือว่าเพิ่นสร้างพอแล้วเราก็บ่อยากไปรบกวนเพิ่นล่ะบุญสร้างเพิ่นได้แล้วสมปรารถนาแล้ว เราก็บ่อยากไปรบกวนเพิ่น ก็ตรงนี้คือกันล่ะถ้าบุญสร้างเพิ่นมี ก็ถูกคือเก่าค่ะ ถ้าหวงกันแล้วมันจะบ่ออก ถ้าผิดใจกันแล้วมันจะบ่ออก เราต้องสามัคคีกันค่ะ เหมือนเหมือนวัดจุมศรียูทูบเบอร์ทั่วประเทศ ทั้งทั้งทั้งภาค ทั้งสุรินทร์ก็มา ทั้งไสก็มา เพิ่นก็บ่ได้หวงได้ห้าม นี่ก็ได้เงิน เข้าวัดเข้าวาสร้างสมเจตนารมณ์เนาะค่ะเนาะ ก็บ่อยากให้หวงให้แพงกันดอก เงินมันก็มาจากหลายทางเนาะค่ะ ถ้ามาจากทางเดียวมันก็จะได้ส่ำเดียว ถ้ามาจากสิบทางมารวมกันน้อยๆมันก็จะเป็นมากเป็นหลายเนาะค่ะ อ่า นี่ก็ปู่ ก็ขอขอบคุณปู่ที่มีความเมตตาอนุเคราะห์ให้ J Dang ไปนำบ่ถ่ายทำค่ะ เอาแต่ตัวเลขมานั่งบอกให้ท่านผู้ชมก็ได้เนาะค่ะ ก็ J Dang แจ้งข่าวว่าส่ำนี้ล่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ J Dang ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ